คลิปนี้ คลิปนี้พอดีผมประมูลพักเท้าฮายาเต้มา ถูกครับ ประมูลมาได้ ไม่แพงอะ ห้าร้อย รวมส่งด้วย พอดีจังหวะประมูลคนน้อยพอดี จริงๆ เขาก็บอกว่ามันน้อยไปนะ แต่ก็คือ ยื้อไปยื้อกันมาจนได้ ก็ ยังไงก็ฝากถึงร้าน ฝากถึงเพจนะ เพจที่ว่าชอบประมูลนะ ต่อให้สมาชิก F น้อย หรือไม่ได้ตามที่เป้าที่คุณได้อะคุณก็ต้องให้เขานะครับ เพราะหนึ่งเลย คุณต้องรู้จักคำว่าประมูลนะครับ ต้องรู้จักคำว่าประมูลก่อน คือประมูลได้เท่าไหร่คุณต้องยอมรับกับราคา ที่คุณจะได้ ไม่ใช่ว่าพอได้น้อยคุณก็ไม่ยอมให้สินค้าเขา ก็ฝากด้วยนะ แชร์ไปด้วยนะครับ ฝากถึงเพจด้วย เพจที่ว่าชอบประมูลของอ่ะ พอได้น้อย คุณก็ไม่ยอม จริงๆชิ้นเนี้ย ผมก็เกือบไม่ได้นะ ก็ยื้อกันไปยื้อยื้อกันมาจนได้ ก็เนี่ยครับ ฮายาเต้เวฟร้อยยี่สิบห้า แปลงเรียบร้อยแล้วนะเออ ยังไม่จบ สำหรับเพจที่ชอบประมูล พอสมาชิก F น้อย คุณก็ไม่ยอมอ่ะ ผมแนะนำนะ ให้คุณตั้งราคาเลยดีกว่าครับ ตั้งราคาที่คุณอยากจะได้อ่ะ ได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน ก็ สวยครับผม ด้วยในราคาสี่เดี๋ยวนะ รวมส่ง เนี่ย ผมได้มา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทางเพจจะไม่ให้ด้วยนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันน้อยไป ผมก็มีการถกเถียงกันนิดหน่อยจนได้อันนี้ข้างซ้าย สลักผมมีแล้วนะ สลักนคม สลักผมจริงๆอันเก่าผมก็เป็นอลูนะ เป็นสเต เป็นพักเท้าอลู แต่ผมเปลี่ยนอันนี้ ลั่นลั่น ผมก็จะเสร็จแล้วนะนี่ใส่เสร็จแล้วก็ ใส่ไม่ยาก ตัวนี้ก็จะเป็นน็อต งานกึ่ง นคมนะครับก็จะใส่ใต้นี้ เพราะมันยังเป็นน็อตสีดำอยู่เลย ฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว ผมก็จะมาใส่ฝั่งขวา ฝั่งขวานี้ผมใส่น็อตไปแล้ว ใส่ง่ายดิ เสร็จเรียบร้อยครับ สองฝั่ง สวยเลยครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงกันเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แต่ผมก็จะอัพคลิปลงเรื่อยๆ สวัสดีครับผม